ผู้สื่อข่าวรายงานกรณีการประชุมสภาล่มเมื่อวันที่ 18 มกราคม ระหว่างลงมติมาตรา 11 ร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชง เนื่องจากมีสสไม่อยู่ร่วมลงคะแนนจำนวนมาก โดยจากการตรวจสอบเอกสารพบพรรคการเมืองที่มีสสตั้งแต่ 10 คนได้แก่ พรรคเพื่อไทย 121 คน ไม่อยู่โหวต 86 คน หรือ 71.07% พรรคพลังประชารัฐ 79 คน ไม่อยู่โหวต 35 คน 44.3% พรรคภูมิใจไทย 62 คน ไม่อยู่โหวต 9 คน 14.51% พรรคประชาธิปัตย์ 50 คน ไม่อยู่โหวต 32 คน 64% พรรคก้าวไกล 45 คน ไม่อยู่โหวต 22 คน 48.88% พรรคชาติไทยพัฒนา 12 คน ไม่อยู่โหวต 6 คน 50% พรรคเศรษฐกิจไทย 11 คน ไม่อยู่โหวต 7 คน 63.63% และพรรคเสรีรวมไทย 10 คน ไม่อยู่โหวต 5 คน คิดเป็น 50% ประธานสภาผู้แทนราษฎรเผยสภาเหลือเวลา 5 สัปดาห์ขอร้องรัฐบาลฝ่ายค้านทำหน้าที่องค์ประชุม พิจารณากฎหมายให้จบ อย่าหนีปัญหา มองยุบสภาไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา แต่แค่ตัดรำคาญองค์ประชุมไม่ครบ ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรเผยกรณีสส176 คนทำหนังสือถึงประธานสภาไม่พอใจคุณภาพและปริมาณอาหารและเครื่องดื่ม ขอให้สอบขั้นตอนเลือกผู้ประกอบการ โดยประธานสภาขอให้เป็นเรื่องของสำนักเลขาธิการสภา ไม่ต้องการให้ฝ่ายการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้อง ตำรวจเข้าค้นบ้านพักของเม พรีมายา เจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ตามหมายจับพรบคอมหลอกเหยื่อลงทุน อ้างลงทุน 6,000 บาทได้กำไร 15 ล้านบาท เปิดผลประกอบการปี 2564 มีกำไรเกือบ 9 ล้านบาท มีรายได้จนถึงวันที่ 19 มกราคม 2566 กว่า 33 ล้านบาท นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยผลตรวจสอบสารตกค้างสีฟ้าในต้นหอม เป็นสารแมนโคเซปในปริมาณที่ไม่เป็นอันตราย แนะล้างให้สะอาดก่อนจำหน่ายหรือก่อนประกอบอาหารรับประทาน เน้นย้ำเกษตรกรที่ใช้สารดังกล่าวป้องกันกำจัดเชื้อรา ปฏิบัติตามคำแนะนำในฉลากอย่างเคร่งครัด